สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY ถังน้ำห้าลิตร กับขวดน้ำพลาสติก ผมจะใช้ทำเป็นปืนฉีดน้ำนะครับ อุปกรณ์ก็มีตามนี้นะครับ มีถังน้ำห้าลิตร ขวดพลาสติก หัวกดของขวดฟอกกี้นะครับ สายยาง หัวแรง แล้วก็ปืนกาวนะครับ ขั้นตอนแรกของเรา เราก็มาเจาะ ที่ถังน้ำห้าลิตรเลยนะครับ เจาะลงไปแบบนี้ เราเจาะรูถังน้ำห้าลิตรเรา เราก็เอาข้อต่อใส่เข้าไปในรูที่เราเจาะแบบนี้ พอเราใส่ได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาปืนกาวเรา มายิงใส่เลยพอเรายิงใส่ได้แบบนี้ เราก็ทิ้งไว้ให้กาวเราแห้ง ระหว่างรอกาวแห้ง เราก็มาเจาะขวดน้ำพลาสติกเรา แบบนี้นะครับ พอเราเจาะได้แบบนี้ เราก็ข้อต่อมาใส่เหมือนกัน ใส่ลงไปเลยยัดลงไปหรือดันลงไปให้สุดเลยนะครับ เราก็เอาปืนกาวเรามายิงใส่ เหมือนกับถังน้ำห้าลิตรเมื่อกี้เราก็เอาหัวกดของฟอกกี้นะครับ มาติดใส่แบบนี้เลยพอเรายิงใส่ที่หัวกดของฟอกกี้แล้วเราก็ติดลงไปแบบนี้ เราก็ทิ้งไว้ให้กาวแห้งเลยนะครับ ปืนฉีดน้ำขวดพลาสติกเราก็เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ เราก็เอาสาย เสียบเข้าไป พอเสียบได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็ไปเติมน้ำได้เลย แล้วเราก็มาฉีดกันเลยครับ เราจะเอาแรงเอาเบา เราปรับที่หัวฟอกกี้ได้เลยครับ ถังห้าลิตรผมกาวก็แห้งแล้วครับ ทีนี้เราก็เอาสาย สายยางเราเสียบเข้าไปที่ข้อต่อเลยนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ พอเราเสียบได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็มาเติมน้ำกันเลย พอเราเติมน้ำเต็มถังห้าลิตรเราแล้ว ทีนี้เราก็เอาไปใช้งานได้เลยครับ ปืนฉีดน้ำเรา เราก็ฉีดได้เลยครับ แล้วก็เปิดหัวฉีดเราออก เราก็ฉีด ถ้าเราจะเอาแรง เราก็ปรับที่หัวฉีดฟอกกี้เรา ปรับไปแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะแรงแล้วครับ เราจะฉีด แบบนี้ได้เลย เราจะยก ไปก็ได้ครับ ปืนฉีดน้ำผมก็เสร็จแล้วนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ